รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ชัวร์ชัวร์ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวร์ชัวร์
และ M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรด ต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ไม่ได้ล็อกประตูด้วย นี่ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ฟินอินทุ่งค่ะ แหมวันนี้นะคะ เปิดรายการมาเรนนี่เดินทางมาก็จากที่ออฟฟิศมาถึงที่สุขุมวิท 95/1 บอกว่าวันนี้จะมาถ่ายทำรายการเกี่ยวกับการปลูกโป๊ยเซียน แต่แปลกใจมากมาสุขุมวิทเข้ามามันเจอแบบเป็นบ้านสวนนะคะตกใจมากซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ก็เป็นเรื่องที่แปลกวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของทำการปลูกโป๊ยเซียน ซึ่งนะคะพี่ณรงค์นะคะซึ่งเป็น ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แม็กซาโก้เนี่ยแหละค่ะกับการปลูกโป๊ยเซียนจนวันนี้นะคะเราได้ตามมาดูว่าเอ๊ะปลูกอย่างไรแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไรนะคะทำให้โป๊ยเซียนของเขาเนี่ยออกดอกมาสวย สามารถที่จะส่งขายได้นั่นเอง วันนี้เราได้ทราบข้อมูลกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าแปลกใจจริงๆเลยนะคะว่ามาเนี่ยทำไมถึงได้แบบอยู่เขาเรียกว่ามาตั้งแต่ซอย 95 95/1 นะแล้วก็ขับรถเข้ามาเนี่ยอยู่สุดซอยแล้วก็เข้ามาก็จะเห็นแบบสภาพแบบเป็นป่าเป็นสวนแบบนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งวันนี้ เราได้มาสอบถามรายละเอียดกันแน่นอนนะคะ เอางี้เดี๋ยวเราบุกเข้าไปหาพี่ณรงค์กันดีกว่านะคะ
วันนี้เรามีต้นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย ช่วยเพิ่มโชคลาภอยากรวย มาดูต้นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย ไว้ไปปลูกที่บ้าน หรือร้านค้ากันนะคะ เคยสังเกตไหมว่า ตามบริษัทห้างร้าน หรือบ้านของคนที่ทำมาค้าขาย มักจะปลูกต้นไม้มงคลที่มีลักษณะคล้ายๆกันไปหมด เพื่อช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงิน ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มีมาตั้งแต่โบราณสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นถ้าหากใครกำลังมองหาไม้มงคลไปประดับบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้เรามีต้นไม้มงคลปลูกแล้วรวยมาฝากกันนะคะ โป๊ยเซียนค่ะ ลักษณะของต้นโป๊ยเซียนคือลำต้นแข็ง มีหนามแหลม ใบยาวรี ปลายใบแหลม ออกดอกเป็นกลุ่มๆ มีหลายสี เช่น สีแดง ชมพู ขาว เหลือง เป็นต้นค่ะ สามารถออกดอกได้ทั้งปี แต่จะออกมากเป็นพิเศษในฤดูหนาว ควรปลูกในดินร่วนซุย สามารถระบายน้ำได้ดี และควรเปลี่ยนดินทุกปี ต้นโป๊ยเซียนชอบแสงแดดที่ไม่จัดเกินไป และไม่จำเป็นต้องให้น้ำทุกวัน เพราะสามารถเก็บกักน้ำได้ดี ถ้าหากให้น้ำมากไป ดอกอาจจะเน่าได้นะคะ คนโบราณเชื่อว่าหากปลูกโป๊ยเซียนไว้หน้าบ้าน จะนำโชคมาให้ ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และควรปลูกในวันพุธจะทำให้เป็นมงคลยิ่งขึ้น และที่สำคัญถ้าใครปลูกโป๊ยเซียนออกดอก 8 ดอกขึ้นไป จะมีโชคลาภมากตามไปด้วยค่ะ เพราะเชื่อว่าเป็นต้นไม้ของเทพเจ้าทั้ง 8 ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรนนี่ก็เดินทางมาถึงที่บ้านของพี่ณรงค์กันแล้วนะคะ ที่สำคัญบอกว่าสะพรึงมากๆ เพราะว่าบอกเจอกันที่สุขุมวิท 95/1 นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่นะคะจะเป็นบ้านสวนในกรุงเทพมหานครนะคะ ขับรถมาเนี่ยจะเห็นว่ามี รถไฟฟ้า แต่พอเข้ามาสุดซอยเป็นไปได้ไงที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ณรงค์คะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ผมณรงค์วงศ์จ้อยฮะ เป็นเกษตรกรที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร
อืม
ที่ทำไม้เกี่ยวกับ พืชสวน
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าทั้งสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับ
อือหือ
ให้คนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเลี้ยงได้อย่างไม่ต้อง ใช้พื้นที่มาก <laughs> ครับ
ค่ะ มีพื้นที่เล็กๆอยู่หลังห้องก็สามารถที่จะ
สามารถเลี้ยงได้
เลี้ยงได้นั่นเอง
นะฮะปลูกได้
วันนี้ล่ะค่ะเราจะมาเจาะลึกเลยนะคะ เกี่ยวกับ พี่ณรงค์ที่ทำโป๊ยเซียนปลูกอยู่รวมถึง ต้นไม้อีกที่เป็นอย่างพืชผักสวนครัวอย่าง
อย่างมะนาว
ที่พี่บอกไป
อย่างฮะ
ค่ะ
มีมะนาวมีพริก
แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะรู้จริงๆเลยเป็นมายังไงถึงมาทำโป๊ยเซียนได้อะคะ
คือใจเราชอบไม้ดอกเนี่ยนะฮะเราก็ไปหาซื้อมาจาก
ค่ะ
สวนจตุจักรอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากสัก5 ต้น10 ต้นก่อน แล้วเราก็มาดูว่าไม้ตัวเนี้ย
อืม
มันสวยแล้วมันสามารถที่ขยายพันธุ์ได้ไหม
ค่ะ
และสามารถที่จะเปลี่ยนจากสีเนี้ยให้เป็นสีอื่นได้ไหม
ก่อนที่เราจะชอบคือพี่ก็คืออยู่ที่สุขุมวิทมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่
อยู่ตั้งแต่เด็กฮะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กดั้งเดิม
อันนี้คือดั้งเดิมเลยเกิดที่นี่
เกิดที่นี่
ก่อนหน้านี้ทำอะไรดีกว่าอยากรู้
ทำงานอยู่บริษัทเอกชนในท่าเรือ
อ๋อ
<laughs>
หลังจากนั้นคือเราก็ไม่ได้ทำก็ออกมาอยู่ที่บ้าน
คือ ผม เห็นแล้วว่าการทำงานเนี่ย
อืม
มันพูดง่ายๆว่าเราใช้ชีวิตจำเจ
ค่ะ
อยู่ทุกวัน
อืม
แล้วเราจะไม่หาทางที่จะพลิกแพลงที่จะทำอย่างอื่นบ้างเลย
ค่ะ
เราจะทำอย่างงานอย่างเดียวเลย
อา
ใช่ไหมฮะและอีกอย่างหนึ่งเราทำงานในร่างกายเราทรุดโทรมลง
ค่ะ
อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แออัดเจอมลพิษอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่หาทางที่จะทำอะไรที่มันดีขึ้นกว่านั้น
ค่ะ
ให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
อืม
ใช่ไหมผมก็เลยเปลี่ยนมาทำต้นไม้ ก็เริ่มจากคิดเลย
คิดเลย แต่จริงๆด้วยเนื่องที่ทางที่บ้านพี่เขาอยู่ที่นี่นะคะก็ออกเป็นจะเป็นบ้านสวนจริงๆซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบตกใจจริงๆมาสุขุมวิทมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมี
ครับ ใช่ <laughs>
พื้นที่แบบนี้อยู่นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ตัดสินใจทำแล้วทำไมต้องเป็นโป๊ยเซียนเนี่ยแหละ
ครับ คือหนึ่งผมรักในไม้ดอก
ค่ะ
ผมไปเดินตามสวนหรือตามที่ห้างอะไรต่างๆที่เขาขายไม้ดอกกันเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เริ่มสนใจมาประมาณสักก่อนที่จะออกจากงานเนี่ยประมาณสัก5 ปีแล้ว
ค่ะอืม
พอเริ่มจากตรงนั้นมาปุ๊บผมก็มองดูว่าถ้าเกิดอนาคตต่อไปเนี่ยเราออกจากงานมาเนี่ยเราจะทำอะไร
ค่ะ อา
ที่จะให้พูดง่ายๆว่าเรามีรายได้โดยที่เราไม่ต้องพึ่งการทำงาน
ค่ะอืม
ผมก็มามองจุดนี้ว่าทำเกษตรกร เกษตรกรมันเหนื่อย
ค่ะ
เราจะทำไงไม่ให้เหนื่อย
ใช่ มันจริงๆแล้วคือถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆเนี่ย
ใช่
อันนี้คือหลายๆท่านที่มีพื้นที่อยู่ที่บ้านอาจจะ10ไร่20ไร่
ใช่ ใช่
อันนั้นคือความสะดวกของเขา
ใช่ฮะ
ตื่นเช้ามาทำไร่ทำสวน20ไร่มันก็เหนื่อยนิดๆแต่
และนี่เราสามารถใช้พื้นที่เล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ให้เป็นประโยชน์ได้
อา
โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยโดยคุณอย่างเราทำงานอย่างทำสวนเนี่ย
ค่ะ
เช้าเนี่ยเราทำสัก3 ชั่วโมง
อา
ที่เหลือเราพักผ่อน
อืม
ร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตเราก็ดี
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถเห็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยของเราที่เราเลี้ยงเนี่ย
อืม
มันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราจะทำยังไง
อา
ให้มันมีรายได้เกิดขึ้น
เนี่ยแหละ ก็โป๊ยเซียนเลย ไปซื้อที่จตุจักรเลย
ครับผม
มุ่งหน้าไปเลย
ครับผม
ตอนนั้น ตัดสินใจเลือกซื้อมา
ตอนนั้น ตอนที่ผมเล่นแรกๆอ่ะราคามันยังสูงอยู่
ค่ะ
ต้นหนึ่งตกประมาณหลักพันขึ้น
ก็สูงนะคะหนึ่งต้นหลักพัน
ฮะ แต่ทีนี้เราไม่ซื้อไม้ใหญ่เราซื้อไม้เล็กๆให้ราคามันย่อมยำหน่อยนั่นลงมาหน่อยให้มันเหลือสักประมาณสัก200-300อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เล็กๆก่อน ค่ะ อืม ค่ะ
ดูต้นที่ว่าแข็งแรงดอกสีดีอะไรดี
อืมค่ะ
แล้วเราก็มาทำเราก็มาศึกษา
ค่ะ
ดูก่อนว่าไม้ต้นนี้เขาจะทำไงกันเราก็ไปถามเพื่อนฝูงบ้างอะไรบ้าง
อืม
ลองผิดลองถูกกันมาเรื่อยจนสุดท้ายเราก็
ค่ะ
ทำเองได้อะไรได้
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะบอกเพื่อนฝูงกันว่าไม้ตรงนี้นะทำได้นะ
ค่ะ
ลักษณะเนี้ยขายได้ด้วยอะไรได้ด้วย
อืม
ก็ชวนเพื่อนฝูงกันมาทำกัน
อืมค่ะ
แล้วเราก็เริ่มลงอย่างจริงจัง จาก5ต้น10ต้นตอนนี้เราก็เริ่มซื้อจำนวนมากขึ้น
เริ่มสนุกแล้วค่ะ
<laughs> เริ่มจาก ครั้งแรกก็ได้สัก10ต้นก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็เริ่มขยับเป็น50ต้น
โหเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็พอเราขยายปุ๊บเราก็ขายส่วนที่เราทำออกไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อชุดใหม่มา
ก็คือเริ่มขายได้แล้ว จากที่มา5ต้น10ต้น50ต้น
ใช่ ครับผม
ไปขายแล้ว
เราก็เริ่มระบายชุดที่เราทำออกไป
ตอนนั้นเราดูการตลาดยังไง เราไปขายที่ไหน
เราก็มองดูก่อนว่า
หรือไปขายร้านเดิมที่เราไปซื้อมา
ไม่ใช่
<chuckles>
เราก็จะไปมองตามตลาดนัด
ค่ะ
อันนี้ว่าเขามีไม้ดอกที่เขาลงกันเนี่ย
ค่ะ
คนอื่นเขามีไม้อย่างแบบไหน เราก็เอาโป๊ยเซียนไปลง
ตลาดนัดเลย
ที่เขาไม่มี
ที่เขาไม่มีด้วยค่ะ
เราก็ไปดูเสร็จแล้วเห็นว่ามันไปได้ไหมเราก็เอาลองก่อนสัก20ต้น
ค่ะ
ครั้งแรกมันก็โอเคได้สัก10ต้นก่อน
อ่า
เหลือมั่ง
ค่ะ
นั่นมั่งโอเคเราภูมิใจตรงนั้นแล้วเราไม่ได้คิดหลักว่าเราจะต้องขายตรงนี้ได้มากจำนวนเท่านี้เราคิดว่าโอเคนะเรามีทางระบายแล้ว
ค่ะ อืม อืม
เราก็ไปหาพันธุ์ใหม่กลับมา
นี่
ที่มันสวยกว่าเดิมอีก
สวยกว่าเดิม
ฮะแล้วก็ราคาสูงขึ้น
นี่
ขยับขึ้นไปอีกนิดนึง
เริ่มเปลี่ยน เริ่มสนุกแล้วก็เริ่ม
<laughs> เริ่มที่จะกล้าซื้อราคาที่แพงๆ
ค่ะ
แต่นี้ก็อ๋อออกมาราคาสักหลักพันโอเค
อืม
เรารู้แล้วเราทำไง
ค่ะ
เราก็เอาตรงนั้นมาทำ
นี่ ค่ะ
แล้วก็จะได้ราคาที่สูงขึ้น
สุดยอดเลย เริ่มสนุกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
<laughs> ฮะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยแหละค่ะ เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับโป๊ยเซียนกันนะคะให้พี่ณรงค์เนี่ยมาแนะนำวิธีการปลูกนะคะ
ครับผม
เริ่มต้นปลูกอย่างไร แล้วก็
ครับ
ระยะเวลา
ครับ
ต่างๆ รวมถึงโรคที่สำคัญของโป๊ยเซียนแล้วก็อันนี้เลยพระเอกนะคะ
ครับ ครับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโกว่ามีอะไรที่ช่วยเหลือตรงนี้ได้บ้างนะคะ
ครับ ครับ
ช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปฐพีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก